สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ เค้กมีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 3 กองอีกเหมือนเดิมนะคะคำถามของเราก็คือคุณจะถูกหวยหรือเปล่านะคะ <laughs> คุณจะถูกหวยหรือเปล่า เอาล่ะ เลือกเลยนะ ตึ้งกองที่ 1 สีน้ำตาลกองที่ 2 สีขาวกองที่ 3 สีดำนะคะ คุณจะถูกหวยหรือเปล่าเลือกเลยค่ะ <laughs> คนที่เลือกกองที่ 1 หรือว่าการ์ดใบนี้นะคะ ดูซิคุณจะถูกหวยไหม <laughs> คนที่เลือกกองที่ 1 เค้กมองว่าคุณจะไม่ถูกหวยนะคะ อยากได้เงินก็หาเอาเองนะคะทำงานนะคะทำมาหากินนะคะ เพื่อให้ได้เงินมานะคะ อยากได้อะไรทำเอาเองนะคะ โชคลาภไม่ค่อยวิ่งเข้ามาหานะคะ กองต่อมานะคะ คนที่เลือกใบนี้นะคะ คุณจะถูกหวยหรือเปล่าคะ ไพ่กลับหัวหมดเลย เค้กมองว่าไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเงินไว้นะคะ รองวดหน้านะคะ <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ สีดำดูซิคุณจะถูกหวยไหมนะคะโง่เค้กรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะซื้อหวยเยอะนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ ถามว่าถูกไหมเค้กมองว่า ถ้าคุณทำบุญแล้วซื้อหวย อันเนี้ยมีโอกาสนะคะ หรือว่าถ้าถูกหวยมาแล้วตังไปทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยนะคะ แต่เค้กมองว่ามีโอกาสถูก 50-50 นะคะ แต่ถามว่ามันจะถูกแบบถูกฟันธงเลยไหมเค้กมองว่าไม่นะคะ ไม่ขนาดนั้นนะคะ อาจจะแบบ 50-50 แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าถูกหวยแล้วเอาตังไปทำบุญด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ บาย